เจโฟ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 โอซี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  ซีเซามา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 เซาตีสองตีสองชาโลในห้าสี่สามตีสองลงมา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 เจเจเต็ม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 ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งสองเคาน์เตอร์ในห้าสี่สามสองหนึ่งสวนมาตีหนึ่งสอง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 มาตีตีประตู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 กูดาวที่สองมาแล้วบอกกูดาวที่สองมาแล้วบอกกูดาวที่สองมาแล้วบอกกูดาวที่สอง
ยิงจับ
เชชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโลมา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 เจเต็มเต็มได้ไหมเต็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 ม
มาแล้วมาแล้ว
เต็ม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 ได้ไหมเต็มได้ไหมเต็มได้ไหมตีประตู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 ตีหนึ่งตีหนึ่งชาโลในห้าสี่
มันถอย
กันเติ้ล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 ตีประตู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 เดินเดินมาเดินมาลุกตีหนึ่งลุกเสาในห้าสี่สามสองหนึ่งเสามาเสามาเสาลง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 มาเสามาเกตที่สองเตียเคาน์เตอร์ที่สองเตียเคาน์เตอร์เตียเคาน์เตอร์เสาในห้าสี่สามส่งเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เสามาเคาน์เตอร์เสาลงเสาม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 าเต็มแล้วเต็มเด็บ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 คิวบิคิวคิวบิกาคิวบิกา
สวยสวยสวย
เด็บสวยเด็บสวยตีตีประตูตีประตูตีประตูที่สองชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโลมาชาโลมาชาโลมาที่สองชาโลมาที่สองชาโลมาที่สองชาโลมาตีประตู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 ตีตีประตูมาตีประตูไว้ตีประตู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 มาไปตีประตูมาตีประตูมาโอเคไปตีไปตีเวทต่อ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 ตีฮิวฮิวเนี่ยฮิวเพื่อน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 ตีเวทต่อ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 ตีเวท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 ชาโลกัดโอเคระวังระวังตีประตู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 
มัน
ตีประตูตีประตูตีประตู
ที่ไม่แน่ใจว่าเราเข้าไป
ตีประตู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 
ต้องต้องคิวการ์ด
ตีประตูชาโลชาโลตีหนึ่งชาโลเสาในห้าสี่สามหนึ่งชาโลมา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 ชาโลที่สองย้ำในห้า สี่ กัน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 ตีประตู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 ตีตีประตูไว้ตีประตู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  ที ดับเบิลยู ที ดับเบิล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  การ์ด ที ดับเบิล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 การ์ดเสามาเสามาเสามาเดินเสามาโอเคตีตีสองตีสองตีสอง ที ดับเบิลการ์ด ที ดับเบิลการ์ดไว้ ที ดับเบิล ที ดับเบิลการ์ดเคตีหนึ่งชาโลในห้าตีสองตีสองนะตรงโชกในห้าสี่สามสองตรงโชกมาตีสองตรงโชกลงมาตรงโชกลงมาตีสองตรงโชกลงมาโอเคตีหนึ่งตีหนึ่งลูกเสาเสานะชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งเสาชาโลมาเสาชาโลมาเสาชาโลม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 าสวยสวยแล้วตีคิดไปกาดคิดไปกาดคิดไปกาดโอ้ไว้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 หิวว่าไปขึ้นหิวว่าไปขึ้นหิวว่าไปขึ้นคิดไปกาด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 ที่สองเตะเคาน์เตอร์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 ระวังนะระวังนะระวังนะคิดไปกาดนะคิดไปกาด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 ที่สองชาร์จใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นลงเสามาเสามาเสามาหิวมาหิวมาพี่ขึ้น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 เคที่สองเสาชาโลในห้าสี่สามหนึ่งเช้ามาเสามาเสามาลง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 มาเกแล้วกลับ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 เต็มเด็บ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 เต็มเต็มเด็บมาเต็มเด็บมาเต็มเด็บมาเต็มเด็บเต็มเด็บมาลุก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 ที่หนึ่งเต็มที่หนึ่งเต็มที่หนึ่งเต็มกูดาวที่สองมาแล้วบอกกูดาวที่สองมาแล้วบอกเคแล้วโหโหนะโหนะโอเคไอ้ต้นไม้จ่ายเล่นทำไมไอ้เหี้ยเอ้ยเดินนอนอีมาเดินนอนอีมารอรอกูดาวต้นไม้รอกูดาวต้นไม้อีมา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 เคที่หนึ่งที่หนึ่งลูกเสาเสาในห้าสี่ สามสองหนึ่งโอเวอร์โอเวอร์เสาโอเวอร์เสาลงลงมาลงมาลงมาลงลงลงเสาเสาอีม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 าที่สองที่สองลูกเสาที่สองลูกเสาชาโลในห้าสี่สามหนึ่งชาโลมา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 พูดพูดพูดเสามาพูดเสามาคิวบิกาคิวบิกาคิวกา
มีเดมอนใครเปิดเดมอน
คิวบิกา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 ที่สองที่สองที่สองลูกที่สองลูกนะที่สองลูกเวทเวทนะเวทเวทเวทในเราในห้าสี่สามหนึ่งเวทลงมาเวทลงมาแทงลงเราแทงเราลงมาแทงเราลงมาขึ้นขึ้นขึ้นนอนไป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 ขึ้นนอนมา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 ฮิวอัพขึ้นฮิวอัพขึ้นขึ้นนอนมาขึ้นขึ้นนอนไปมาขึ้นนอนไปมาขึ้นนอนไปมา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 มาปิ้ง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 สาวมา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 รีกรุ๊ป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 โอเคโอเคลุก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 สาวนะลุกสาวนะใจเย็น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 นะใจเย็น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 นะ
อยู่ข้างบน
ใจเย็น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 
ไปเล่นกับมันหน่อย
ใจเย็นนะใจเย็นนะเออสไปมีใช่ปะสไปสไปให้เล่นอ่ะ
ผมผม
โอเคโอเคสไปสเต็ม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 สไปสไปต่อยเฟกนะสไปต่อยเฟกนะโอเคสไปต่อยเฟกสไปเฟกสไปที่หนึ่งกับไอ้เพอร์มาที่หนึ่งต่อยเฟกกับผมนะเฟกในห้าสี่เด็บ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 เฟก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 มาเฟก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 โอเคผมผมจะลบเฟกในห้า
มีเดมอน
สี่สามสองหนึ่งลงลงเฟกมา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 ที่ที่ผมบอกโอเคโอเคที่เตรียมเตรียมฟูลเกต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 ฟูลเกตฟูลเกตนะเตรียมฟูลเกตนะเตรียมเตรียมเตรียมฟูลเกตสามฟูลเกตสามในห้าสี่สามหนึ่งลงฟูลเกตมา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 สวยสวยสวยกลับกลับกลับเต็ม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 หิมะเต็มนะเต็มนะกลับมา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 รอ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 เต็ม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 สวยสวยสวยเคลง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 ซาเวซาเวมาลงพุทธพุทธพุทธเวทพุทธเวทออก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 
ดัมเบดูได้มาครับ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมามามาตาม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 มาคิดดูบิกาคิดดูบิกาลงลงออกตัวมาออกตัวมาออกประตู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 ตามตามมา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 คิดดูบิกาตามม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 าเฮ้ลุกลุงลุกน้อยอิดน้อยอิดน้อยอิดน้อยนะน้อยชาโลในห้าสี่สามหนึ่งเอาด้วยวอด้วยวอลงมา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 แล้วกลับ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 เสามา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 คิดดูบิคิดดูบิเสามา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 เดินเสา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 เดินเดินเสามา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 
ไปชนดัมเวย์มั้ย
เดินเสามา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 โอเคฟังผมฟังผมฟังผมออกออกออกประตูออกประตูแล้วตีประตูออกประตูแล้วตีประตูผมยังไม่กดบ่อยกดออกเลยเพื่อนก็รีบกดออกอย่างเลยที่ต้องมาตีประตูใหม่น่ะเพื่อมารับน่ะเพื่ออะไรน่ะตีประตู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 เร็ว
เฮ้ยคุณพุ่มพุ่มพุ่มหามันดิผมว่ามันสเปซ
ตีประตูตีประตูตีประตู
ผมผมตายผมตาย
ตามมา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 
มันเกตไปแล้วข้างใน
เพื่อนอย่ากดเดมอนเล่นนะ
น้องมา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 
น้องเมย์อยู่ซ้าย
น้องเวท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 น้อง
น้องเวทอยู่ที่เราอยู่
น้องเวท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 มาน้องเวทมาน้องเวทมาพูดพูดลุกฟูนเกตนะฟูนเกตนะในห้าสี่สามตัวหนึ่งชะโลมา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 สวยกลับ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 มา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 เสามาเสามาเสามาตาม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 มามูฟเร็ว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 หน่อยมูฟเร็วหน่อยมูฟเร็วมูฟเร็วตามมาตามมาตามมาเสามาเร็วเสามาเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ไอวิวถ้าเข้าทางหน้าหลังมันแตกเลยเว้ย
เสามาเสารู้แล้วเสามาเสามาเสามาเดินเดินมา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 ฟังผมนะพยายามมาอัพในห้าสี่สามพยายามอัพมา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 โอเคโอเคตามผมมาตามผมมาตามผมมาตามตามผมมาตามผมมาตามผมมาตามมาตามมาตามมา
มันโดนบีบอยู่มันเล่นเกตละ
ปิงปิงปิงไหนปิงไหนปิงไหนมาอยู่ไหนปิงไหน
ต้องต้องเข้าขวานะเพราะว่ามันมีประตูฝั่งซ้ายอ่ะ
โอเคโอเค
มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่ามันกำลังถอยออกมามันมันกำลังถอยออกมันถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
ใครดัมเบ้
อยู่ตรงนี้อ่าดัมเบ้ถอยละมาอัพมาว่ามันมาอัพมันมาว่าบางตัวบางตัว
เช็คเช็คดีเลยนะ
ปรับนะ สิบเอ็ดตอนนี้
สิบเอ็ดเลย
ลงมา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 เจ็บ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 ตีหนึ่งตีหนึ่งชาโลสามในห้าสี่สามหนึ่งชาโลมาชาโลมาต้องผมลงมาลงตีสองตีหนึ่งลงมาตีหนึ่งมาตีสองตีสองลงสามในห้าสี่สามหนึ่งลงมาตีหนึ่งตีสองลงมาตีสองลงมาตีสองลงมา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 ลงทับสามมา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 ทับผมลงลงมาซอยลงมาซอยลงมาซอยลงซอยกลางจูซอยกลางจูซอยกระดูกยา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 ซอยมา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 เต็ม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 ซอยซอยขุดป่ามซอยป่ามซอยคาตาลิกาคาตาลิกาซอยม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 าซอยซอยลีกุลีกุซอยกลางจูน่ะหิวหิวเพื่อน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 หน่อยหิวเพื่อนหน่อยหิวเพื่อนหน่อยเทตามมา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 เดินน้องเดินเดินน้องเดินอีมานะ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 อีมาลูกน้องน้องตีหนึ่งน้องในห้าสี่สามหนึ่งลงมาตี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 หนึ่งลงมาเขตที่สองย้ำในห้าสี่สามลงเสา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 เสายาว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 ใครใครใครเสาใครเสาใครเสาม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 าใครเสาใครเสาใครเสาตีตีตีหนึ่งตีสองตีสองตีสองชะโลน็อตในห้าสี่สามสองหนึ่งตีตีสองตีสองชะโลมาตีสองชะโลมาตีสองชะโลมาตีสองกลับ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 มากลับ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 มาตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งลงไปในห้าสี่สามหนึ่งเวทเวทลงมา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 ลงเสาลงลงลงเสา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 เสายาวเสายาวเสายาวแทงแทงทิ้งแทงนะแทงช้าเดินเดินเสามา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 ที่สองที่สองลงน็อตที่สองลงน็อตน็อตในห้าสี่สามสองน้องน้องลงมาน้องลงมาชะโลที่ที่สองที่สองลงชะโลมาที่สองชะโลมาเกที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งขวดามาแล้วบอกที่หนึ่งขวดามาแล้วบอกแล้วลงโหเสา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 เกลุกเดินน้องเดินน้องเดินน้องมาเดินน้องจับจับนะจับดัมเบจับดัมเบจับชะโลดัมเบในห้าสี่สามสองหนึ่งชะโลมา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 แล้วกลับกลับเสาเสาเร็วเร็วเสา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 เสาบิสปินมาสปินเสาสปินเสาสปินเสามาสปินเสามาสปินเสามาที่สองที่สองที่สองลูเวทที่สองลูเวทเวทชะโลในห้าสี่สามสองหนึ่งเวทเวทชะโลมาเวทชะโลมาแล้วกลับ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 มาเด้แล้วลงเสายาวเสาลงเสายาวลงเสายาวลงตกยาเลยลงยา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 ลงคิวผมหน่อยคิวผมหน่อยผมตาย
ลงเสามาลงมาเดินเสา
ลงเสาไปเลยลงเสาไปเลยลงเสาไปเลยลง
ลงเสามาลงเสามาใครลงเสามาเสามาแล้วโฮรอโฮรอใครลงเสารอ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 โฮรอโฮรอรองี้รองี้รองี้
รอรอรอไม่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 คุณคุณเวสเสามาเสามาแล้วเดี๋ยวเราเมาอัพเลย
เสาเลยเสามาเสามาเลย
เติมไม่ได้
เราอยู่ตรงกลางอ่ะตรงนั้นอ่ะ
มาเข้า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 มาแล้ว มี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 ใครตามหลังไหมอ่าเมาอัพในห้าสี่สามสองหนึ่ง
ลงมามันติด
ไม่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 จังหวะสุดท้ายที่เรารีบ
ดัมเบมาแล้วตรงนี้
ลงมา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 เจะพูดสิเจะพูดสิเจะพูดสิชาโลเสาชาโลเสาตัวเดินในห้าตีหนึ่งชาโลเสาในห้าสี่สามหนึ่งชาโลมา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 เจขึ้นน็อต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  ขึ้นนอนมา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 ขึ้นนอนขึ้นนอนมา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 ขึ้นนอนน้อยเลยนะอีเรื่อยๆนะอีมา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 อีมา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 คิดคิดวิวรถคิดวิวรถคิดวิวรถคิดวิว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 รถหน่อยคิดวิวคิดวิวรถหน่อยคิดวิวรถคิดวิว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 โอเคที่สองอังกฤษรถที่หนึ่งที่จับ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 มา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 เดิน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 มาเรื่อยเรื่อยเดินมาเรื่อยเดินมาเรื่อยโอเคที่สองที่สองที่สองชะโลในรอในห้าสี่สามหนึ่งช ชโลมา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 ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวลงมาลงมาลงมา
นะออ
โอเคเดินเดินน้องเดินน้องเดินน้องเดินเดินน้องมาเดินน้องมาเต็มเด็บเต็มเด็บเดินน้องมาเดินน้องมาเดินน้องมาเดินน้องเดินน้องมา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 ในมาในในมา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 
มีมีเจ็ดดิสนะข้างหลังยังดี
ไม่
ในมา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 ในอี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 ตรงอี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 ตรงสเปนมาสเปนมาข้างหลังสเปนมาข้างหลังสเปนมา
ต้อง
เดินเดินมาเดินมาเดินมา
อยู่หน้าประตู
เดินมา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 มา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 
ไอ้ไอ้ช้างหลังขึ้นมาเลย
เข้าเพจกลางแล้ว
ลิกุโอเค เดินนอนเดินนอนเดินนอนนะที่หนึ่งที่หนึ่งน็อตชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตชาโลมาน็อตชาโลลงมาที่หนึ่งน็อตชาโลลงมาเต็ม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 ที่ที่สองดูตรงผมที่สองลูกน็อตตรงผมในห้าสี่สามสองหนึ่งที่สองลงมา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 
กี่บุยนะครับ
เดิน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 ยีมาเดินยีมายีมาคิดวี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 ไปคิดวีไปคิดวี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 สวยสวยสวยคิดวีคิดวีคิดวีลงสาลงโอเคเดิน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 ยีมาเดินยีมาเดินยีมาเดินยีมาคิดวีหน่อยฮิวฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนฮิวเพื่อน
จูหน่อยจูหน่อย
อีอีมาอีมาอีมาใส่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 ใส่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  ใส่เลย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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มึงระวังโดนวิ่งวิ่งแล้วชนอีกนะแบบเมื่อกี้
มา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 
ช่วยได้เพื่อนเลยฮะ
นี่แมนเหยียบดัมเบย์ แล้วระวังโดนเกี่ยว
น้ำน้ำน้ำเวน้ำเวอยู่ประตูน็อตน็อตน็อตเวสน็อตเวส
โอซีตี โอซีเซนแรกเหลือสิบนาที
เดี๋ยวเพื่อ
เราสตาร์โฮอยู่ตรงประตูแรกน็อต น้ำเวกำลังตีประตู
มันจะเอามันจะเอาไอ้ดัมเบย์มันจะไล่ตรงกลางเราจะตายอีกนะ
ไม่อยู่ตรงนั้น
เฮ้ยมันอยู่นั้น
ลงมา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 
มันขึ้นมาบางมันขึ้นมาส่วนหนึ่งละ
เดินน้องมาจับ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 น้องจับน้องจับน้องน้องชะโลในห้าสี่สามหนึ่งน้องชะโลลงมาน้องชะโลลงมาน้องชะโลลงมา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 คิดวิวคิดวิวคิดวิวเอาตายเอาตายตายแหลมอะไรสัตว์คิดวิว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 
เราสตาร์มาเราสตาร์
จับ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 เต็มเด็บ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 เต็ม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 สวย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 คิดวิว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 เอาเอาตัวเอาตัวแกตาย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 สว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 ย
ยังกี้มา
เซามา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 เซาเดินเซาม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 าโอเคตีตีหนึ่ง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 ลูกน็อตน็อตชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตน็อตชาโลลงมาน็อตชาโลลงมากลับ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 เร็วๆกลับเร็วๆลงเสามาเสาเรื่อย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 เสามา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 เดินเสาเดินเสาเดินโอเคสวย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 ตีสองตีสองตีสองลูกอีอีในห้าสี่สามสองหนึ่งอีอีลงมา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 กลับกลับกลับแล้ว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 กลับกลับกลับมากลับมากลับมาไปล็อกสวยไปล็อกสวยลงเสามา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  เสามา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 
อยู่ตรงกลางอ่ะ
เสามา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 
มันเล่นอย่างนี้
เสามาเสามาเสามา เดินเดินซ้ำมาเดินซ้ำรอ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 
เอ้ยเดี๋ยวถ้า
รอนะรอนะ
ถ้าเห็นคิงเมคเอาเลยนะเพราะว่ามันมันมันเป็นบอมครับกินยาด้วย
รอนะรอ
ไม่สวยเลย
นะรอนะ
มันมาก
ดัมเว
ดัมเวมาอัพละ
โอเคโอเค
มันหาโพมันหาโพ
มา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 
ระวังอีทนะระวังอีทนะ
เดินซ้ำมาเดินซ้ำมา
มันจะมันจะอ้อมหลังเรามั้งแค่นี้
เดินซ้ำมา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 
ดูฝั่งนู้นให้หน่อยนะเบย์ผมดูเราซ้ายอยู่
ได้ได้ผมผมเล่นเล่นให้
เดินซ้ำมาลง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 มาเดินเดินเดินไปมาเดินไปมาเดินเดินซ้ำไปมาเดินซ้ำไปมาเดินซ้ำไปมาเดินสเวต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 มาเดินสเวตมาคิวบิคิวบิรถคิวบิรถคิวบิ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 ใส่ใส่แนวเลยเลยใส่แนวเลยเชนเชนเชนใส่แนวนะเชนใส่แนวเชนใส่แนวคิวบิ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 เอ็ที่สองเอ็งเกตต้นในห้าสี่สามเอ็งเกตมาเอ็งเกตรถมาที่สองเอ็งเกตมาที่สองเอ็งเกตมาเกเกที่หนึ่งที่หนึ่งเอ็งเกตรถในห้าเดิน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 มาเลยเดินมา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 เดินเดินเดินมาเดินมาเดินเกเก
รอ
ที่ที่หนึ่งที่หนึ่งชะโลเสาในห้าสี่สามหนึ่งชะโลมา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 
หัวเราสตาร์อยู่นี่
กลับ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 น้องมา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 น้องไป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 เคเคลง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 เสามาเสาเสาเวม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 า
สิบวิ
เสาเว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 
มันเกลียดเรามันเกลียดเราคิวล็อกให้คิวล็อก
เคเคที่ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งชาลูในเราในห้าสี่สามสองหนึ่งเลยในเราในเราลงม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 าเค
เราสตาร์เราขึ้นเราไปเรื่อยๆเราตามทางนี้
ฮะ
เราตามทางนี้
เรามาทางอีทมาทางอีท
ลงเสามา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 
เสียงแมนไม่ดีเมื่อกี้
ลงเสามาลงเสามาเอ๊ะไม่ได้เหรอเฮียตังตันนอนนอนตรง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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นอนตรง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 นอนชะโลเสาในห้าสี่สามหนึ่งชะโลมาใครมีเกตลงมาใครมีเกตลงมาใครมีเกตลงมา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 คิดวิวคิดวิวคิดวิวตายคิดวิวตายคิดวิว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 ตายคิดวิวตายคิดวิวตายคิดวิวตายสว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 ยเดินนอนนอนตรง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 
เล่นเหมือนเดิมเลย
นอนเวทมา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  นาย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 มา นายมา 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 นายมาที่สองที่สองอีทในห้าสี่สามสองอีทอีทลงมาอีทลงมาอีทลงมาอีทลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยแล้วเต็มเดฟแล้วเต็มเดฟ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 เดินนอนตรงนอนนอนเรื่อยๆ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 ที่หนึ่งลูอีทที่หนึ่งลูอีทอีทนะอีทอีทชะโลในห้าสี่สามสองหนึ่งอีชะโลอีชะโลไปไม่ได้เดินเดินน้อยมาเดินน้อยมาเดินน้อยเดินน้อยมานอนตรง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 เรื่อยนอนตรงเรื่อยนอนตรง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 เรื่อยนอนตรงเรื่อยนอนตรงเรื่อยนอนตรงเรื่อยที่ที่สองที่สองลูกเสาเสาชะโลในห้าสี่สามตรงเสามาลงเสาลงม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 าที่หนึ่งเตรียมย้ำในห้าสี่สามย้ำมาย้ำมาย้ำมาตัดตัดพับมาตัดพับมาตัดพับตัดพับตัดตัดพับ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 เคเดินเดินน้อยไปเดินน้อยไปเดินเดินน้อยไปเดินน้อยตรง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 
มาเดี๋ยวมา
ตรงน้อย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 ตรงกลางฮิวฮิวฮิวหลังไหนฮิวหลังไหนฮิวหลังไหนที่ที่ที่ ที่ที่สองที่สองลูกเสานะที่สองลูกเสาที่สองลูกเสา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 จับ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 คิมไม่คิมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสามาเสามาเดิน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 เสามาที่สองที่สองเสาเสาเชโลในห้าสี่สามเสาเชโลลงมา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 สวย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 เดินเดินอีมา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 เดินอีเดินอีเดินเดินอีมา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 
ชนเราชน
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งอีที่หนึ่งอีอีนะอีในห้าสี่สามสองอีลงมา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 ไอเฮแล้วกลับกลับนอเวทกันนอเวทใครนอเวทไปใครนอเวทไปใครนอเวทนอเวทยาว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 กระโดดยาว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 นอเวทยาวนอเวทยาวนอเวทยาวนอเวทยาาวน้อยไปยาวน้อยไปยาวน้อยไปยาวน้อยไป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 ไปที่สองที่สองที่สองลูกอีทที่สองลูกอีทอีทในห้าสี่สามสองอีชาโลอีชาโลลงมาอีชาโลลงมาอีชาโลลงมาเลงเสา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 มาลงเสามาลงเสาลงเสามา
น้องเมย์เข้าหลังเราสตาร์
โอเคเดินเดินน็อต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 น็อตน็อตน็อตไปมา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 ไหนพี่แมนน็อตไปมาไหน
มาเข้าหลังเราสตาร์แล้วเราสตาร์แล้ว
ลงเสามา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 เสามาเสามา
สตาร์เราสตาร์เราสตาร์ขึ้นโชว์
เสามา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 ฟูนเกตเสาฟูนเกตเสาในห้าสี่สามฟูนเกตมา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 สวยสวยสวยเดินเดินน้อยไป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 
เราสตาร์อยู่บนโชว์
เดินน้อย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 นอนไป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 คิวคิวคิววิวคิววิวเดินนอนนอนนอนตรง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  สามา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 เด็บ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 ขึ้นนอนตรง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  เช่น สามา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  น้องมาน้องมาน้องมา เด็บหน้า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 เด็บลงเสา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  ลงเสามาลงเสามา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 มามามา เสามามามาเสามาเสามาเสามาเดิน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 มาเพื่อนเพื่อนโดนดึงแล้วเสามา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 
น็อตน็อตมันจะเข้า
เดิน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 นอนเดิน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 นอนนอนนอนนะนอนนะที่หนึ่งน็อตชาโลในห้าสี่สามชนอตนอนนอนลงมาที่หนึ่งนอนลงมาที่หนึ่งนอนลงมาสวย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 มากสวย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 มากโอเคที่สองที่สองที่สองลูกลูกอีนะอีชาโลในห้าสี่
อย่าอย่ารู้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 
สามสองหนึ่งลงมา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 
เข้า
ลงมาลงมาลงมาเดินนอนเดินนอนเดินนอนแฝงหน้าที่แฝงแทงหน้าที่แฝงแทงเด็บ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 สองฝั่งเด็บสองฝั่งเด็บสองฝั่งสวยสวยสวยแล้วขึ้นนอนไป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 นอนเวทนอนเวทนอนเวทมานอนเวทมาแล้วลงเสาเวทแล้วลงเสาเวทลงเสาเวทมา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 ฮิวในจูฮิวในจูลงเสาเวทมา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 คูดาวคูดาวที่ไหนเสร็จแล้วมั้ง ลงเสามาลงเสามาลงเสามาลงเสาที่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 หนึ่งเสาเสานะเสานะเสาเสาเสาลึกเสาลึกในห้าสี่สามสองหนึ่งเสาลงมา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 เลงลงลงเสาเวทลงเสาเวทลงเสาเวทมาลงเสาเวทมาลงเสาเวทขึ้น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 นอนไปขึ้นนอนไปขึ้นขึ้นนอนไปขึ้นนอนไปขึ้นนอนไป
ไม่ได้ไม่
นอนไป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 ได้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 นอนนอนนอนได้นอนได้ตกยาดิตกยาดิไอสัตว์เป็นแท่งมีแต่มีอะไรล่ะนอนมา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 เต็มเด็บเต็มเด็บเต็มเด็บเฟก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 เห็นโกเลมไปเด็บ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 เห็นโกเลมทางเว็บป่ะเห็นโกเลมเว็บป่ะฟูนเกตโกเลมในห้าสี่สามลงมาลงมาลงมาฟูนเกตมาลงมาฟีฟูนเกตลงมาสวยสวยสวยขึ้นขึ้นขึ้นนอนไปขึ้นนอนไปเด็บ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 สวยมากเด็บสวยมากเด็บสวยมากฮิวเพื่อนหน่อยเพื่อนใหญ่เพื่อนตายอย่าเดินออกวงเดิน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 นอนไปไปเดินนอนไปไปเดินเดินขึ้นขึ้นนอนมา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 นอนไปมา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 นอนไปการจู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 นอนไปที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งอีทอีทอีนะอีนะห้าสี่สามหนึ่งอีลงมาอีลงมาอีลงมาที่หนึ่งลงที่หนึ่งลงมาที่หนึ่งลงมาแล้วเดินเดินเรื่อยเดินนอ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 นนอนมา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 ที่สองที่สองอีที่สองอีที่สองอีนะห้าสี่สามอีลงมาอีลงมาอีลงมาที่สองอีลงมาที่สองอีมาเดินเดินน้อยเลยเดินน้อยไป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 เดินสวยเดินสวยเดินน้อยไปน้อยไปน้อยไปนอนมานอนมานอนมาเดินน้อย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 น้อยเรื่อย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 นอนมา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 เดินน้อยเรื่อยเดินน้อยเดินน้อยเดินน้อยที่ที่หนึ่งที่หนึ่งลูกเวทที่หนึ่งที่หนึ่งลูกลูกหัวใจในห้าสี่สามลงมาลงมาลงมาเวทเวทลงมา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 สวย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  เคลงลงลงซาเวทลงซาเวทลงซาเวทมาลงซาเวทมาลงซาเวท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 มาลงซาเวทมาลงลงซาเวทมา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 เคติดติดเดี๋ยวลงซาเวทลงซาเวทมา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 ซาเวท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 เร็วซาเวทเร็วมีโชคซาเวทมีโชคซาเวทมีโชคซาเวทซาเวทมาซาเวทสปินซาเวทสปินซาเวทสปินซาเวทตบตบมันออกเตบตบอีดอกตบอีดอกตบอีดอกซาเวทมาซาเวทมาแล้วผู้บังชกไปผู้บังชกผู้บังชกผู้บังชก ผู้จำผู้บังชกมาผู้บังชกลงลงลงเสามาลงเสามาเร็วเสาเร็วเสาเร็วข้างหน้าเร็วกว่านี้ เสามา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 เสาเดินเสาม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 า เดินเสามาเดินเสามาเสามาเสามา
สามนาที
เสามาเสามาเสามา
โอทีละสามนาที
เสามา เช็คโอซีมาดิ มามา เช็คโอซีมาหน่อย